Roithai Idea
สวัสดีค่ะ พบกับนุกและรอยไทยไอเดียนะคะสำหรับวันนี้ค่ะภารกิจของนุกก็คือเมนูโปรดประจำบ้านค่ะ แกงเนื้อพริกขี้หนูนะคะ ไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ เปิดเตาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่รอยไทยนะคะ น้ำแกงเขียวหวานลงไปค่ะ ใส่ไปแค่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แกงเนื้อก็ต้องใส่เนื้อลงไปค่ะ หอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็เริ่มสังเกตนะคะว่าตัวของเอ่อแกงเขียวหวานนะคะ ซึมเข้าไปในเนื้อแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เติมรอยไทยแกงเขียวหวานนะคะ ที่เหลือลงไปค่ะ เนื้อเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่นี่ค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกขี้หนูลงไปค่ะ อันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะ คุณผู้ชมว่าทำง่ายมากนะคะ แล้วก็อร่อยจริงๆเลยค่ะ และวันนี้นะคะอยากจะแนะนำให้ทานกับโรตีค่ะ ทานคู่กัน เข้ากันดีๆค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าทำง่ายมากๆเลยสำหรับแกงเนื้อพริกขี้หนูนะคะ ทีนี้นุกก็สามารถจะทำแกงโปรดนะคะ อวดทุกคนในบ้านนุกได้เหมือนกันค่ะ คุณผู้ชมเองก็ทำได้ง่ายๆนะคะ กับรอยไทยค่ะ
Ampolfood.